สวัสดีครับผมคุณออยจากสยามนิสสันเซลล์สาขาลาดพร้าวหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ มาลีเสียนิสสันเซลสาขาลาดพร้าวร้อยหนึ่งค่ะ
ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของวิธีการเคลมประกันนะครับว่าเวลาเกิดเหตุแล้วเราจะต้องดำเนินการแบบไหนบ้าง
อ่ะสมมุติว่าพี่มาลีขับรถอยู่บนท้องถนนนะคะ แล้วพอดีเออปุ๊บไปชนเขาเข้าอย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องทำยังไงคะขั้นแรก
อ่าขั้นแรกคือต้องมีสติก่อนนะครับ
ค่ะ
อ่าเอารถเข้าที่ปลอดภัย
ค่ะ
ให้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นเวลาแบบพี่มาลีตั้งสติได้แล้วก็หาเอกสารที่อยู่ในรถก็คือตัวกรมธรรม์ก็ดีแล้วก็ตัวใบขับขี่นะครับผม
ค่ะ อือฮึอันนี้เราก็คือสามารถโทรไปที่ประกันภัยได้เลยใช่ไหมคะในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ
ใช่ครับเราเตรียมเอกสารแล้วก็เราโทรเรียกประกันได้เลยเดี๋ยวประกันจะวิ่งมาที่หน้างานเองนะครับจะตรวจสอบความถูกต้องหรือว่าใครถูกใครผิดเดี๋ยวเขาจะมาดูกันอีกทีหนึ่ง
อือฮึค่ะถ้าอย่างนี้สมมติว่าอย่างเอ่อเจ้าหน้าที่มาแล้วใช่ไหมคะอันนี้เขาจะต้องออกเอกสารให้เราใช่ไหมคะในกรณีที่เกิดว่าเราต้องการให้เอารถไปซ่อมอะค่ะ
ถูกต้องครับเวลาเจ้าหน้าที่เคลมประกันมาจะถามเหตุจากผู้ที่ทำให้กรอกเหตุนั้นๆขึ้นมานะครับว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหนครับเราก็จะวิเคราะห์ดูว่าฝ่ายไหนถูกฝ่ายไหนผิดแต่ว่าเบื้องต้นเขาก็จะตรวจสอบเรื่องของกรมธรรม์ของคุณลูกค้าก่อนนะครับว่าเป็นกรมธรรม์ประเภทไหนชั้นหนึ่งชั้นสองหรือว่าสามอะไรพวกนี้จะได้ดำเนินการได้ถูกต้องครับ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ ค่ะก็แค่มีเอกสารใช่ไหมคะตามที่แจ้งก็คือในเรื่องของตัวใบขับขี่ใช่ไหมคะแล้วกรมธรรม์ใช่ไหม
ครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็โทรให้เขามาอ่าจัดการว่าเอ่อใครผิดใครถูกแล้วก็ออกใบเคลมให้เราหลังจากที่เราได้ใบเคลมแล้วอะคะตรงนั้นเราสามารถที่จะเอาไปซ่อมได้เลยหรือว่ายังไงอะคะพี่ออย
ใช่ จริงๆเวลาเราได้ใบเคลมเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถประสานงานได้เลยว่าจะซ่อมอู่หรือซ่อมห้างนะครับอยู่ที่ว่าประกันนั้นๆน่ะที่เราทำน่ะมันทำในแบบไหนนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม แต่ถ้าเป็นที่เอ่อนิสสันแถมให้ก็จะเป็นชั้นหนึ่งซ่อมห้างอยู่แล้วใช่ไหมคะตรงนั้น
ใช่ครับก็สามารถเข้าดำเนินการที่อ่าสาขาที่รับซ่อมได้เลยนะครับที่มีฝ่ายเคลมประกันฝ่ายบอดี้ฝ่ายสีเข้าไปติดต่อไว้ได้เลย
อืม ค่ะ
อ่า
และอย่างวันที่เรามาติดต่อเนี่ยเราจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างไหมคะ
จริงๆที่มาติดต่อก็จะใช้บัตรประชาชนด้วยแนบมาด้วยก็ดีนะครับเพราะว่าอ่าจะได้เก็บเป็น
อืม
record ว่ามีลูกค้าเข้ามาเคลมประกันนะครับรวมถึงใบเคลมที่ทางฝ่ายประกันออกให้ด้วยรวมถึงใบขับขี่ด้วยอันนี้สำคัญมากเลยครับ
ค่ะหลังจากนั้นก็เจ้าหน้าที่เขาคงจะออกใบในเรื่องของใบรับแล้วก็นัดให้เรามาทิ้งรถหรือว่าเอ่อซ่อมได้เลยตรงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าเวลาเอาเข้ามาแล้วทางเจ้าหน้าที่ของศูนย์บริการน่ะจะประเมินความเสียหายก่อนเพื่อที่จะแจ้งประกันแล้วก็รอประกันแอปพูฟในเรื่องของการอนุมัติวงเงินในการซ่อมมาให้ครับ
อือฮึค่ะ
แล้วค่อยนัดหมายเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับ
อือฮึค่ะ
หรือจะทิ้งรถไว้เลยก็ได้เช่นกันครับ
ค่ะอ่าในเรื่องของระยะเวลาการซ่อมก็แล้วแต่อ่าแผลหนักเบาใช่ไหมตรงนั้น
ใช่ครับแต่อย่างน้อยก็ ประมาณหนึ่งสัปดาห์เป็นอย่างน้อย ให้ทิ้งเอาไว้เลยนะครับ
อืม
ประมาณหนึ่งสัปดาห์เป็นอย่างน้อย แล้วแต่ปัญหาที่เกิดแล้วแต่อุบัติเหตุที่เกิดด้วย
อืมค่ะแล้วสมมุติว่าในกรณีที่เกิดว่าเราไม่ใช่เอ่อคนผิดอะค่ะอันเนี้ยเราสามารถจะเรียกร้องในเรื่องของเอ่อค่าเหมือนกับค่าพาหนะค่าชดเชยได้ใช่ไหมคะ
ค่าชดเชย อ๋อแจ้งได้เลยครับ อันนี้แจ้งไปทางฝ่ายประกันได้เลยครับ ว่าเราต้องการเรียกร้องเรื่องของค่าชดเชยอาทิเช่น เรื่องของค่ารถค่าเดินทางที่เราไม่สามารถใช้รถได้ในขณะที่เราเอาเข้าซ่อมนะครับ
อืม อืม
อันนี้เรียกร้องได้ครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้ต้องเป็นกรณีที่เราถูกอย่างเดียวใช่ไหมคะตรงนี้อืมค่ะ
ถูกต้องครับ
ค่ะก็ก็จะเป็นในเรื่องของตัวอ่าเงื่อนไข อ่าเขาเรียกนะเอ่อวิธีง่ายๆสำหรับการแจ้งประกันภัยนะคะสำหรับเอ่อเวลาที่รถเกิดอุบัติเหตุนะคะอ่าสำหรับวันนี้
ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามีอะไรที่มันมีประโยชน์กับคุณลูกค้าเดี๋ยวเราจะมาแนะนำแล้วก็แจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ